ครับที่หนองเม็กหมู่4ตำบลโนนทองอินทร์อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีครับ พอลุงเพชรก็มาตั้งแต่ก่อนสีแก้งครับ มาก้นหลุมนี่นี่ก็สุดยอดครับ ลุงเพชรบ้านเฮานี่แหละครับคณะกรรมการหมู่บ้านโนนทองอินทร์ครับ ครับผม กิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจครับ ปลูกไม้ นานาพันธุ์ครับ ที่ หนองสาธารณะครับหนองเม็ก
ก็ ทุกท่านนะครับได้ นั่งตรงนี้นะครับ
ไม้ป่า นี่คือสักทองครับ สักทอง
เชิญหัวหน้าส่วนนะครับในเมื่อ ทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ โครงการในวันนี้เป็นโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเนื่องในโอกาสพระราชมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบนะครับเป็น2พรรษานะครับที่8กรกฎาคม 2567 นะครับในวันนี้นะครับเป็นโอกาสอันดีนะครับที่ทางป่าชุมชนโนนทองอินทร์นะครับจะได้ ทำพิธีนะครับทำกิจกรรมการปลูกป่าชุมชนนะครับอันดับต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านบุญลือจันทรเสนานะครับประธานเครือข่ายป่าชุมชนจังหวัดอุดรธานีนะครับได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์โครงการในวันนี้นะขออนุญาตเรียนเชิญครับ ที่ทาง ท่านนายอำเภอในวันนี้นะครับได้เป็นประธานในการปลูกป่าในครั้งนี้นะครับขอขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณท่านนายอำเภอนะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการผู้ร่วมงานทุกท่านนะครับในการ มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ต้นไม้บางต้นนะครับจุดบางจุดก็ได้ไป หนองเม็กนะครับก็หนองเม็กไปทางด้านหลังก็มีนะครับต้นกล้านะครับ ยินดีที่จะถ่ายร่วมด้วยนะครับ นะครับ นะครับเชิญรถต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะครับได้ร่มเงานะครับก็ขอรบกวนนะครับเรียนเชิญท่านนายอำเภอนะครับ ในครั้งนี้นะครับในการ
ครับท่านพิทักษ์สันติราชครับปลูกไม้สักทองครับ สุดยอดครับ
เงา
จัดในนามของคณะกรรมการป่าชุมชนนะครับ ซึ่งใน อำเภอกู่แก้วของเรานะครับ ก็มีป่าชุมชนอยู่ทุกตำบลนะครับไม่ว่าจะเป็น